คุณผู้หญิงดีกว่า
ช่วงหาเสียงเขาก็เข้าถึง แต่ช่วงที่เขาได้ไปแล้ว ก็ไม่ค่อยเข้าถึงเลยค่ะ <laughs> ก็อยากให้ช่วยแก้ปัญหาได้ตรงจุดค่ะ เพราะว่าเวลาเกิดปัญหามาทีนึงอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่ารัฐบาลไม่ได้ช่วยอะไรเลย แต่รู้สึกว่าคนไทยกันเองเนี่ยแหละช่วยกันได้ดีกว่าอีก ก็อยากให้มีความเป็นผู้นำค่ะ แล้วก็คิดให้รอบด้านมากกว่านี้ค่ะ อยากให้รับฟังเสียงประชาชนมากกว่าค่ะ ว่าจริงๆแล้วประเทศไทยอะค่ะ เราต้องการอะไรกันแน่ ใช่ อย่างเช่นการศึกษาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้การศึกษาเนี่ยเทียบเท่ากับต่างประเทศ เพราะว่า อนาคตของชาติเนาะต่อไปเนี่ยเขาก็จะเป็นคนขับเคลื่อนประเทศได้ดีที่สุด
ต้องบอกเลยครับว่าที่ผ่านมานะครับ รัฐบาลเองก็ ตระหนักอยู่แล้วในเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน นะครับโดยเฉพาะยิ่งมันมีเหตุภัยพิบัติที่เกิดขึ้นเนี่ย จะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยหน่วยงานที่แท้จริงภาครัฐเนี่ยลงไปในพื้นที่ตั้งแต่ต้น แต่ด้วยความที่ อาจจะมีเรื่องของการสื่อสาร หรือการ แสดงให้ประชาชนได้รับทราบว่าปัญหาดังกล่าวเนี่ย มีการช่วยเหลือเยียวยากันตั้งแต่ต้นแล้วเนี่ยนะครับตรงนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ต่อไปนะครับรัฐบาลอาจจะต้องมีในมุมของการประชาสัมพันธ์ ควบคู่กันไปด้วยก็จะได้เห็นภาพที่แท้จริงนะครับว่าทางหน่วยงานของรัฐหรือรัฐบาลเองเนี่ยไม่ได้นิ่งนอนใจในเรื่องของการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทั้งหลายนะครับและโดยเฉพาะยิ่งในส่วนของ พรรคกล้าธรรมนะครับที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ย จะบอกได้เลยครับว่าเราได้ลงพื้นที่ตั้งแต่วันแรกเลยแต่ได้เห็นได้ว่า พรรคกล้าธรรมนะครับเป็นพรรคที่เน้นเรื่องของการดูแลปัญหาสังคมของพี่น้องประชาชนไม่ได้เพียงแค่เรื่องของภัยพิบัติอย่างเดียวนะครับตลอดจนในเรื่องของ การ กลุ่มเปราะบางนะครับหรือประชาชนที่มีรายได้น้อยนะครับและต้องการที่อยู่อาศัยก็เรียกว่าปัจจัยสี่ที่เราจะต้องหาให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่เน้นย้ำโดยเฉพาะยิ่งก็คือเราได้ดำเนินการในส่วนนี้เนี่ย ไปมากพอสมควรนะครับ ในโอกาสต่อไปก็คงจะต้องมี ถ้ามีเวลานะครับแล้วได้กลับมาทำงานในส่วนของรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับเราก็จะรวบรวมสิ่งที่เราทำมาช่วงเวลาสั้นๆเนี่ยนะครับเอามาให้พี่น้องประชาชนได้เห็นนะครับว่าเราได้ทำอะไรไปแล้วบ้างครับ